คุยกันปีใหม่หน่อย เอาอะไรใหม่ๆบ้างละ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเรา ทรงสอนอะไร สอนให้เราทำอะไร สอนให้เรามีเมตตาสอนให้เรามีใจกรุณาสอนให้เรามีจิตใจเป็นสาธารณประโยชน์สอนให้เรารู้จักที่จะพิจารณาว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไร ที่มันจะเป็นของแน่นอน สอนให้เรารู้ว่าสิ่งที่แน่นอนคือความตาย สอนให้เราละซึ่งความชั่วเสียทรงไว้ในศีลสอนให้เราสงบใจให้เป็นเวลามีเรื่องคับแค้นหรืออึดอัดหรือมีเรื่อง ทุกข์ในร่างกายอย่างใดอย่างหนึ่งเราจะได้สงบใจเราได้สอนให้เรามีสมาธิ สอนเรารู้จักแยกแยะว่าไอ้นี่เป็นเราไอ้นี่ไม่ใช่ของของเรา ทรงสอนทุกอย่างจนถึงที่สุดให้เรานั้นพ้นจากความทุกข์ได้อย่างถาวร เรามันผ่านการถูกตักเตือนสั่งสอนอบรมมาดีแล้ว เราผิดมาเยอะ ผิดเราก็จำไม่ใช่ผิดแล้วเราไม่จำผิดเราต้องจำสิ่งที่เราผิดเราพลาดเราก็ต้องพยายามใช่ไหมคิดพิจารณาระวังมีสติมากกว่าเดิม พิจารณาสิ่งที่เป็นโทษเป็นสิ่งที่ไม่เป็นคุณให้มากกว่าเดิม ไม่รู้ก็ถาม ถึงวันหนึ่งวันนี้ยังไม่ใช่วันหน้าเราอาจจะทำได้ดีกว่านี้ ความเพียรของเรา เราตั้งใจอย่างนี้ มันก็แต่งเติมกำลังใจของเธอให้เต็มได้ไหมล่ะ ได้ทำไมมันจะทำไม่ได้ มันมีเรื่องให้เธอทำกำลังใจเธอเต็มต้องไหนเรื่องไป โดยที่มันไม่ไปเดือดร้อนใครเลยเพราะว่าการที่เรามุ่งมั่นทำกำลังใจมันมีอยู่จุดสำคัญอยู่เพียงเรื่องเดียวที่พูดให้ฟังคือการให้คนอื่นเป็นสุข เป็นใครก็ได้ ถ้าคนนี้เป็นลูกเธอก็ให้ลูกเธอ เธอให้ลูกเธอได้เธอก็ให้คนอื่นเขาได้สิ ถ้าเธอมีใจกว้างขวางยิ่งขึ้นนะ เธอจะเอาแบบไหนล่ะ เอาเป็นผู้รับ และไม่คิดที่จะให้ใครเลยด้วยความตั้งใจเอาจริงเอาจังเลยหรือ ต้องทำบุญให้มันเกิดอานิสงส์ของทานอานิสงส์ของเธอที่มีกำลังใหญ่เพียงพอ พอที่เธอจะตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาขออริยมรรคอริยผลจงปรากฏต่อข้าพเจ้าเถิด อาศัยผลของทานอย่างเนี้ยเธอจะตั้งใจทำมันให้ทานแล้วก็เอาอานิสงส์การตั้งใจ รักษาศีลของเธอ แต่ความดีของเธอแหละ มันมีกำลังมากก็ตรงที่เธอได้ตั้งใจทำ ในเขตพระพุทธศาสนาทำไมจึงมีกำลังมากล่ะ เพราะเธอทำกับผู้ที่บริสุทธิ์มากเหลือเกิน ที่ทำกำลังใจด้วยความบริสุทธิ์มาตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด จนได้เป็นพระพุทธเจ้า และเราได้ทำความดี ถวายกับพระองค์ ถวายกับสาวกของพระองค์เป็นสังฆะเป็นหมู่สงฆ์อย่างเนี้ย ทำไมจึงไม่มีอานิสงส์มาก มันจึงมากเหลือเกิน บุญที่มีกำลังมากอย่างนี้เธอทำด้วยความตั้งใจเธออธิษฐานของเธอลงไปปรารถนามรรคผลเธอขยันทำของเธอเรื่อยๆไป วันหนึ่งเนี่ยผลที่เธอได้ฟังปกตินี่แหละเธอได้ยินของเธอกับปกติธรรมดาแต่เธอกลับคิดได้ตามที่ท่านสอน พระธรรมของพระพุทธเจ้าเข้าถึงได้โดยยาก นี่พระเจ้าตรัสเอง เพราะอะไร ความดีกว่าเราจะ รู้แจ้งเห็นจริง ที่พระองค์ทำมาทรงต้องทำความดีมามากขนาดไหน ความรู้นี้ถึงจะเกิด สาวกของพระองค์ต้องทำความดีมามากขนาดไหนจึงเข้าใจความรู้ของพระพุทธเจ้า เธอต้องเข้าใจว่าทางเดินเนี้ย มีท่านผู้เดินแล้ว แล้วทำถึงแล้วท่านจึงมาบอกกับเรา เหมือนครูบาอาจารย์เราหลวงพ่อท่านบอกทำอย่างนี้นะลูก คิดอย่างนี้ทำอย่างนี้ตั้งใจทำอย่างนี้กันนะ แต่เราก็ได้แต่ฟังไอ้ตัวตั้งใจทำจริงๆจังๆอย่างไม่สงสัยและลงมือทำอย่างเร็วๆไวๆมันยังไม่เกิดขึ้นกับตัวของเธอ อุปสรรคเธอมีเพราะว่าอกุศลกรรมของเธอยังมีอยู่เยอะ ต้องระวังไว้นะต้องเชื่อสิ่งนี้ไว้ว่ากรรมความชั่วเรามีเยอะ แต่เราก็ไม่ท้อถอยเพราะเรารู้ว่าความดี อะไรที่ทำให้เรามีกำลังบุญใหญ่ ขยันทำไปไม่ใช่เราต้องใช้ทรัพย์มากไม่จำเป็น รักษาศีลไม่เสียสตางค์ มันเป็นอานิสงส์บุญของเราที่เราทำบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ เธอจะขอให้เธอเข้าใจในธรรมกระจ่างในธรรมได้บรรลุมรรคผลเธอก็ทำได้ ในการปฏิบัติมันไม่ได้ยากนะแต่ว่าเราไม่ตั้งใจเองก็เลยคิดที่จะทำความดีมันเลยดูว่ามันยาก จริงๆมันเรื่องง่ายไหมล่ะ ง่ายไม่ได้มีเรื่องสับสนวุ่นวายอะไรนั่นหนามันตรงไปตรงมาความดีมันแค่ระยะสั้นๆก็ให้ผลใหญ่ได้ ขอให้ความดีนั้นมันเป็นบุญกุศลเพียงพอที่จะอยู่เหนืออกุศลกรรมของเธอได้บ้างก็แล้วกัน เพราะอุปสรรคของเธอมันไม่มีอะไรมาจากเรื่องที่ยิ่งใหญ่ไปกว่า กรรมความชั่วที่เราได้ทำไว้แต่ในอดีตเท่านั้นแหละ หรือแม้ในปัจจุบันเธอก็ไม่เลิกที่จะละความชั่ว มันต้องหยุดเสียในปัจจุบัน และพยายามทำความดีในปัจจุบันเพื่อให้กันความชั่วในอดีตไม่ให้มันขวางความตั้งใจของเราให้สำเร็จ แต่ละองค์ที่ท่านเป็นพระอริยะแย่กว่าเธอก็เยอะ ลำบากกว่าเธอก็เยอะ แต่ท่านก็ยังอยู่ด้วยความลำบากได้ ทนกับความลำบากได้ทนต่อความรังเกียจของคนอื่นได้ ไม่ใช่ว่าพระอริยะทุกองค์คือคนที่มีฐานะดีรวยสบายเป็นพระอริยะแล้วสบายทุกคนเสียที่ไหน แม้นบางท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เวลาสิ้นสุดความดีที่เคยทำมากลับมีผลทำให้ยากจนเข็นใจลำบาก ถึงขั้นที่ลูกก็ไปบวชตัวเองก็เป็นเศรษฐีแล้วก็ต้องมาสูญเสียทรัพย์ทั้งหมดเลยไม่มีอะไรเหลือเพราะว่าไม่มีใครดูแลทรัพย์สินต่อจากท่านแล้ว หมดจนก็กลายเป็นคนขอทาน แต่ท่านเหล่านั้นก็ยังสามารถที่จะทำความดีจนเป็นพระอริยะได้และแม้แต่ยายผู้ที่สามีเสียไปแล้ว แล้วก็ลูกต้อง7 คนไม่เคยเหลียวแลสนใจ ที่จะ รักษาชีวิตของเขาอยู่ให้เย็นเป็นสุขเลยกลับขับไล่ไปอยู่ลูกคนนั้นสิขับไล่ไปอยู่ลูกคนนี้สิเพราะแบ่งทรัพย์ให้ทุกคนเท่าๆกันหมดแล้ว ทำไมท่านจึงสามารถเป็นพระอรหันต์ได้ คือมันมีตัวอย่างเยอะ ตัวอย่างเหล่านี้ เราศึกษาเราอ่านในพระสูตรมันจะเป็นกำลังใจให้เรา เราจะรู้ว่าวิธีคิดของท่าน วิธีการตัดสินใจของท่านและผลที่ท่านตัดสินใจคิดอย่างนี้สิ่งที่ตามมามันเป็นอย่างนี้เพราะอนาคต เราเห็นจากท่าน แต่อนาคตของเธอเธอไม่เห็น เมื่อเธอไม่เห็นอนาคตของเธอเธอก็ไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรอย่างเด็ดขาดลงไปอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็มีตัวอย่างเยอะแยะที่ท่าน ละสิ่งเหล่านี้ไปได้และท่านก็ ทนต่อความยากลำบากยิ่งกว่าเราต้องเยอะแต่ท่านก็ยินดีมีความสุขดี ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้มีความทุกข์อะไรเพราะว่าความ หมด ลังเลสงสัยในความจริงที่ได้ชื่อว่าผลของกรรม หนึ่งก็ต้องดูรู้จัก เรื่องราวของผู้ที่ท่านผ่านเรื่องอย่างนี้มาก่อนแต่ท่านนะเราเห็นเรื่องอนาคตเห็นอดีตเพราะพระเจ้าจะทรงตรัสเล่าอดีตของบุพกรรมของท่านเหล่านั้นว่าทำอะไรมา แล้วก็เมื่อเขาทำอย่างนี้มาแล้วเมื่อท่านตัดสินใจละมันได้วางมันได้ท่านได้อะไรมา แต่เราเนี่ยมันไม่เห็นกระทั่งอดีตไม่รู้กระทั่งอนาคต รู้แต่ความอยากในปัจจุบันของเราว่าอย่างนี้ไม่อยากให้เกิดอย่างนี้ไม่อยากให้เป็น เธอรู้กันเธอเท่านี้ มันก็ทำให้การวางใจของเธอมันก็ไม่สมบูรณ์แบบ การตัดสินใจที่จะละอะไรลงไปเธอก็ไม่ขาด เพราะว่าอวิชชาคือความรู้ไม่ครบของเธออย่างนี้หนึ่งไม่รู้อดีต สองไม่รู้อนาคต สามไม่รู้ทั้งอดีตทั้งอนาคต สี่ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาท หมายความว่าอะไรปฏิจจสมุปบาทเธอไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของเธอเนี่ยมันมาจากความโง่ของเธอตั้งแต่ต้น เมื่อเราโง่แล้วเราพอใจเกิดแล้วเรามาเกิดแล้วเราก็ยังโง่อีกเรายังมีตัณหาเรายังยึดนั่นยึดนี่เป็นของดีอีกแล้วเราก็สร้างเวรสร้างกรรมอันเป็นอกุศลกรรมอีกผลกรรมก็ทำให้เราต้องเดือดร้อนอย่างนี้ไง ถ้าเรายังทำต่อไป วัฏฏะอย่างนี้ก็ต้องวนกลับมาสู่เราอีกในภพหน้าชาติหน้าแม้แต่ชาตินี้ก็ต้องกลับมาชดใช้กรรมเรื่อยๆไป นี่คือว่าการที่เรารู้ไม่ครบความจริงไม่ครบ ความมั่นใจอย่างนี้ความเข้าใจตามความเป็นจริงนี่แหละคือกฎเกณฑ์ของความเป็นพระอริยะ ต้องมีอย่างนี้นะไม่งั้นไม่มีทางเราก็ไม่สามารถที่จะ ตัดสินใจอะไรได้อย่างเด็ดขาดมันก็ภาวะผวังพาจิตเราฟุ้งคอยคิดคอย เราอยากจะเดินก็เดินไม่ได้หรืออยากจะทำก็ทำไม่ได้ก็ติดไอ้นั้นติดไอ้นี่มันก็หน่วงใจเราเรื่อยๆไปถึงบอกการปฏิบัติเธอต้องคิดตามพระพุทธเจ้าสอนสิ ถึงบอกคิดเองจบไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เราก็ไม่จบหรอกคิดเองก็อ้วนตลอดเวลานี่แหละ ยิ่งคิดยิ่งลงพุงเลยบอกให้ ไปลงที่พุงหมดแล้วเราลอง แต่คิดตามพระพุทธเจ้าไม่เท่าไหร่แล้วก็นี่ พระเจ้าสอนอย่างฉันพูดไหมล่ะ ก็ฉันก็พูดตามที่พระเจ้าสอนนี่แหละกับความจริงเป็นอย่างนี้ พระองค์ก็สอนอย่างนี้บอกอย่างนี้มาแต่เราไม่คิดเอง เราไม่เอาสิ่งที่พระเจ้าทรงสอนมาคิดตาม เท่านั้น